อาจารย์ครับโปรแกรมที่เรากำลังทำอยู่ที่เป้ทำอยู่เนี่ยเป็นโปรแกรมอะไรครับอาจารย์
เขาเรียกว่า Plasmapheresis นะคะ หรือตัวย่อว่า DFPP ค่ะ เพื่อลดไขมันในเลือดนะคะ ลดกรดยูริกในเลือด ลดค่าการอักเสบในเลือด ลดธาตุเหล็กที่เกินในเส้นเลือด อาการเหล่านี้จะหายนะคะ แม้กระทั่งผื่นก็จะหาย
อืม
สิวภูมิแพ้ต่างๆที่เกิดจากการอักเสบทุกชนิดก็จะหาย รวมทั้งการอักเสบในหลอดเลือด บางครั้งที่เราเป็นหลอดเลือดหัวใจเสื่อมหรือมีภาวะ atherosclerosis ค่ะ มันไม่ได้เกิดจากไขมันหรือน้ำตาลอย่างเดียว มันเกิดจากการอักเสบของหลอดเลือดนะคะ เพื่อเอากรองเอา
ครับ
ไวรัสนี้ออกนะคะ เพื่อลดการอักเสบ แล้วก็การทำ DFPP ก็จะลดการอักเสบของเซลล์ในเนื้อตับ เดี๋ยวอีกหน่อยพอเวลาทำสักระยะหนึ่ง
ครับ
มันจะเห็นโปรตีนที่ผิดปกติในนี้ให้เห็นชัดเจนเลยค่ะ
ครับ
Autoimmune เนี่ยจะเห็นเลยชัดแล้วก็เห็นผลได้เร็วมาก เพราะว่าคนไข้ autoimmune บางท่านเขาจะเหนื่อยจะเพลียนะคะแล้วเขาจะคล้ำเพราะเขาขาดออกซิเจน พอเราทำ DFPP ไปเพื่อล้างเอา autoimmune เอาโปรตีนที่ผิดปกติที่เป็นพิษต่อร่างกายเรานั้นออกไป อีกหนึ่งวันน่ะที่เขาหลังจากทำเขาจะดีขึ้นเลย หายเหนื่อยนะคะ ออกซิเจน sat จาก drop ก็จะดีขึ้นมาเป็นปกติ
พี่มีปัญหาก็คือ อักเสบภายในอ่ะเจ็บปวด
อืม
เอ่อรู้สึก นอนก็ไม่ค่อยหลับ
อืม
ค่ะแล้วก็ปวดไปทั่วตัว
อันนี้คือที่เรากรองออกมา ของเสียต่างๆที่มันสะสมอยู่ในร่างกาย
อืม
ซึ่งเขาก็ไหลเวียนไปเลี้ยงทั่วร่างกาย โทษนะคะ ไปเลี้ยงสมองเลือดอย่างเงี้ยทำไงคะ สมองมันจะคิดอะไรออกไหม
อืม
ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อก็ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ
พี่เนี่ยเขาก็เหนื่อยมากทำงานมาเยอะ
ค่ะเข้าไปเลี้ยงข้อก็ปวดตามข้ออย่างเงี้ยค่ะ
อืม
กรองของเสียออกมาเนี่ย มันจะมีโปรตีนที่เขาเรียกว่าไฟบินบ้าง หรือภูมิคุ้มกันที่สกปรกมันคือโปรตีนชนิดหนึ่งที่มันเอาออกมา
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะทดแทนไปด้วยอัลบูมินนะคะ คนไข้ก็จะสดชื่นขึ้น
ครับ
เหมือนกินไข่ขาวไปไม่รู้กี่ร้อยฟองนะพี่ก็คือวันนี้เอาให้ทางเส้นเลือดไปเลย
เออ perfect
ผึ้งที่ใช้ในการรักษาโรคบางอย่าง อย่างเช่นโรคแพ้ภูมิตัวเอง แต่ว่าบางอย่างก็สามารถขจัดออกไปได้เลย เพราะว่ามันไม่ได้สร้างขึ้นมาใหม่ อย่างเช่นพวกการสะสมของพวกธาตุเหล็ก แต่เราไม่ได้แนะนำว่าให้เอาวิธีนี้ไปใช้ในการรักษาคนไข้ไขมันสูงนะ ยังไงก็ตามอะไขมันที่สูงอะต้องหาต้นเหตุ แก้ที่ต้นเหตุก่อน ไม่ว่าจะเป็นการคุมอาหารออกกำลังลดน้ำหนัก นะ สารเสริมอาหารฮอร์โมน พวกนี้